สวัสดีครับ อยู่กับช่อง fun volleyball กันอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมจะพาไปดูคลิปโมเมนต์ความน่ารักนะครับแล้วก็ความประทับใจครับของนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยเราครับหลังจากที่จบการแข่งในนัดล่าสุดนะครับไทยสามารถเอาชนะทีมชาติสวีเดนไปได้นะครับ3เซตรวดคือต้องบอกว่าเล่นดีมากๆเลยสำหรับทีมชาติไทยเราในเกมในแมตช์นี้ครับหลังจบเกมก็ทำให้กองเชียร์ในสนามนี่คือเชียร์กันสนั่นเลยนะครับสุดยอดเสียงดังฟังชัดเลยทีเดียวครับสุดยอดจริงครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมีโมเมนต์ความน่ารักความประทับใจนะครับก็คือนี่เลยครับจังหวะนี้เลยหลังจบเกมนะครับไทยเอาชนะสวีเดนไปได้3เซตรวดครับทางเพียวนะครับอัจฉราพรคงยศเป็นหัวเสาแล้วก็กัปตันทีมนะครับของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเราครับก็ได้เดินไปหาโค้ชด่วนนะครับนี่เลยครับก็คืออดีตโค้ชทีมชาติไทยเรานะครับก่อนที่โค้ชออสนะครับจะกลับมาทำนะครับคือจังหวะนี้ทำเอาแฟนวอลเลย์บอลซึมเลยครับดูครับเพียวก็เดินไปหาโค้ชด่วนนะครับแล้วก็โค้ชด่วนก็ทำอย่างนี้ครับก็กอดให้กำลังใจเพียวนะครับดูแล้วอบอุ่นมากๆเลยทีเดียวครับสุดยอดซึมเลยนะครับเพียวก็ถ่ายรูปกับโค้ชด่วนครับแล้วก็ทักทายพูดคุยกับโค้ชด่วนครับน่ารักมากๆนี่เลยครับเป็นภาพโมเมนต์ความประทับใจระหว่างโค้ชแล้วก็ลูกศิษย์นะครับคือต้องบอกว่าตอนที่โค้ชด่วนคุมทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยเราเนี่ยตอนนั้นก็ต้องบอกว่าฟอร์มดีมากเลยนะครับแล้วก็สามารถพาทีมเนี่ยทำประวัติศาสตร์ได้หลายอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเข้ารอบ8ทีมสุดท้ายในศึกVNL เป็นครั้งแรกนะครับแล้วก็ในชิงแชมป์โลกเนี่ยทำผลงานได้ดีมากๆครับในปี 2022 นะครับแล้วก็สามารถพาทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยเราเนี่ยสามารถคว้าแชมป์เอเชียนะครับเป็นครั้งที่ 3 ได้สำเร็จครับสุดยอดก็เราก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับโค้ชด่วนก็ไม่ได้บอกอะไรว่าเหตุผลที่ออกไปจากทีมชาติไทยมันคืออะไรนะครับคือเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเพราะว่าโค้ชก็ไม่ได้ให้เหตุผลอะไรนะครับก็จะเป็นตามนี้เลยหลังจากที่โค้ชด่วนออกไปเนี่ยก็มีโค้ชยะนะครับมาทำทีมปีหนึ่งครับแล้วก็โค้ชยะเนี่ยก็ออกไปนะครับก็เป็นโค้ชออสครับที่กลับมา comeback กลับมาคุมทีมชาติไทยเราครับผลงานก็จะเป็นตามที่เราเห็นนี่แหละนะครับก็จะเป็นตามนี้เลยนี่เลยครับเป็นภาพความน่ารักความประทับใจนะครับโมเมนต์ล่าสุดของเพียวนะครับนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยกับทางโค้ชด่วนครับก็เป็นอาจารย์ของเพียวนะครับเพราะว่าตอนที่โค้ชด่วนคุมเนี่ยเพียวก็คือยืน line up หลักตลอดเลยนะครับแล้วก็ทำผลงานได้ดีมากๆด้วยครับก็จะเป็นตามนี้สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กันด้วยสวัสดีครับ